อัปเกรดโช้คหน้าหลัง Aerox ด้วยงบประมาณแค่ สองพัน บาท นิดๆ สองพัน บาทต้นๆ ทำได้ยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ ก็อย่างแรกเลยเนี่ยโช้คหน้าเนี่ยของ Aerox เนี่ยหลายๆท่านน่าจะรู้กันดีว่า ผมไม่รู้ว่าปีใหม่ๆมันแก้หรือยัง หรือว่ารถรถไอตัว All New มันแก้หรือยังนะ แต่อย่างรถผมมันเป็นรถปี สิบเจ็ด ก็คือผมซื้อตั้งแต่ตอนผมม สี่ ซึ่งตอนนี้ผมปีหนึ่งจะปีสองแล้วนะ ก็ เอ่อมันมีปัญหาก็คือว่าสปริงโช้คหน้ามันอ่อนเกินไปครับผม มันอ่อนเกินไปแล้วพอผมมาเป็นคนตัวหนักอีกมาขับอีกมันก็เลยยิ่งไปใหญ่ครับ ลงหลุมทีคือยุบสุดกระแทกดังปักปักปักเลย โช้คหลังก็เหมือนกัน โช้คหลังก็เหมือนกัน ซึ่งโช้คหลังเนี่ยผมทำการเปลี่ยนโดยใช้เป็นตัวของ วาย เอส เอส D ดี ที จี Plus นะฮะ ก็ซื้อใน Shopee ราคาประมาณพัน พันสามนะครับ ราคาประมาณ พันสาม เอามาเปลี่ยนเองครับ เพราะว่าโช้คหลังมันไม่ได้เปลี่ยนยากอะไร ส่วนโช้คหน้าเนี่ย โช้คหน้าอันนี้อาจจะถูกหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นแค่สปริง เปลี่ยนแค่สปริง เป็นชุดสปริงแต่งที่ผมซื้อใน Shopee เหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยผมเอาไปให้ร้านข้างนอกใส่ให้ เพราะว่าเปลี่ยนสปริงโช้คหน้ามันมันไม่ใช่อะไรที่ คนที่ไม่ใช่ช่างอย่างผมจะมาทำเองได้เนาะ ก็เลยให้ให้ช่างเขาทำให้ ซึ่งค่าช่างเบ็ดเสร็จรวมรวมค่าซีลโช้คค่าอะไรด้วยเนี่ย เอ่อเบ็ดเสร็จมันประมาณห้าร้อยห้าสิบบาทครับห้าร้อยห้าสิบบาท ดังนั้นรวมค่าโช้คอีก โช้คเนี่ยราคาสี่ร้อยห้าสิบไม่ใช่ไม่ใช่โช้คสปริงตัวสปริงโช้คอะที่เป็นสปริงแต่งอะสี่ร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ค่าส่งอีกรวมเป็นสี่ร้อยเก้าสิบห้าก็คือตีเป็นห้าร้อยบาทนั่นแหละ แล้วก็รวมค่าช่างอีกห้าร้อยห้าสิบซึ่งถ้าเกิดบางที่ก็อาจจะถูกกว่านี้นะครับ แต่อย่างอย่างของผมเนี่ยเขาคิด ค่าช่างสามร้อยกับไอ้ค่าซีลโช้คอีกก็รวมเป็นห้าร้อยห้าสิบนะ ก็ บางที่อาจจะหาได้ถูกกว่านี้ครับผม แต่อย่างของผมเนี่ยผมได้ราคานี้ ดังนั้นเนี่ยโช้คหน้าเนี่ยก็เท่ากับว่าผมนำโช้คหน้าไปทั้งหมดเนี่ยหนึ่งพันห้าสิบบาท หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะแลกกับว่า แบบเอ้ยมันดีขึ้นเยอะเลยนะ จากที่ผมไปลองขี่รถเนี่ยก็คือนิ่มแบบนิ่มเลยอ่ะคือตอนแรกผมจะบอกว่าตอนที่เปลี่ยนใช่ไหม ตอนที่ช่างกดสปริงลงไปอะช่างก็บอกว่าแบบโอ้อย่างนี้เลยนะแกพูดอย่างนี้เลยเพราะว่ามันแข็งฮะสปริงมันแข็งจากของเดิมมาก แล้วก็ช่างก็อัดน้ำมันอัดน้ำมันให้ผมเพิ่มอีกเพราะว่าเขามองว่าผมคนตัวใหญ่เขาเลยอัดน้ำมันเพิ่มให้ ซึ่งทีแรกผมก็คิดว่าเอ้ยมันจะแข็งหรือเปล่าวะ พอลองขึ้นคล่อมปุ๊บตอนที่กดอ่ะกดไม่ลงเลยมันฝืดมาก ตอนแรกก็แบบเอ้ยชิบหายแล้วแข็งเกินไปแน่เลย แต่พอไปขับปุ๊บก็ ก็ยัง <laughs> ก็ยังแข็งอยู่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นที่โช้คเพราะว่า เอ่อลองลองปล่อยลมยางออกนิดนึงพอปล่อยลมยางออกนิดนึงปุ๊บ ด้วยความที่ลมยางตอนแรกมันแข็งเกินไปไหมพอปล่อยออกให้มันพอดีแล้วก็ด้วยโช้คที่ทำมาใหม่เนี่ยกลายเป็นว่ามันนิ่มมากเลยโช้คหน้าที่แบบเคยแข็งแข็งปักปักปักตอนนี้แบบนิ่มแบบเป็นคนเรื่องเลย ส่วนโช้คหลังก็ มันดีขึ้นมานิดหนึ่งนะโช้คหลังที่ที่เป็น วาย เอส D D ดี ที จี อ่ะแต่ผมว่ามันก็ยังมีกระแทกอยู่นะแบบเวลากระแทกเวลาแบบ ลงหลุมหนักลึกๆอะไรเงี้ยมันก็ยังดังอยู่แต่ว่าไม่ถึงกับปักนะมันแค่เด้งอ่ะมันเด้งแรงอ่ะมันวุบอ่ะมันคืนตัวไวอ่ะเออนึกออกไหมมันคืนตัวไวเกินไป ซึ่งก็น่าจะต้องอยู่ที่การปรับเซตเพราะว่าผมปล่อยลมยางแล้วก็นุ่มขึ้นมานิดหนึ่งแต่ก็ยังยังไม่นุ่มเท่าที่ควรก็คิดว่าน่าจะต้องปรับเซตอีกหน่อยหนึ่งนะซึ่งผมก็ยังไม่ได้ปรับเซตแต่คิดว่า แบบนี้น่าจะโอเคแล้วแหละเพราะว่า โอเคมันก็กระแทกนิดหนึ่งเวลาเจอหลุมลึกๆแต่เราก็ไม่ได้เจอบ่อยเพราะว่าเราขี่ขี่ถนนใหญ่ใช่ไหม มันก็ตรงมันก็เป็นทางตรงยาวๆมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมันก็นุ่มดีนะถ้าเป็นถ้าเป็นทางตรงอ่ะนุ่มเลยนะครับ นะ โอเคก็ เท่านี้แล้วกันสำหรับคลิปการ เล่าถึงการอัปเกรด Aerox ในงบแค่ สองพัน บาทนะครับ ก็ผมจะไม่ได้ทำเป็นคลิปถ่ายที่รถได้ดูนะเพราะว่าผมผมไม่มีกล้อง GoPro ที่จะแบบถ่ายให้ดูว่าระหว่างการขับขี่เป็นไงหรือว่า ตอนนี้ลงรถลงรถก็เป็นโรงรถของหอพักก็ไม่อยากจะไปยืนถ่ายให้มันเกะกะเนาะก็เลยมานั่งเล่าให้ฟังในห้องดีกว่า โอเคครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผมใครที่ ชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ